เฮ้ยวัยรุ่น All New แหมอยากจะเท่จะติดฝากระบะท้ายไฟฟ้าแล้วเป็นไงล่ะเนี่ยดูดิสภาพโอ้โหเปิดไม่ได้นะเพราะความไม่รู้ไงโอ้โหแล้วไปโดนมาเนี่ยเกือบ 3,000 กว่านะใช้ได้ไม่ถึง2 อาทิตย์เอ๊ะลองดูอาการมันนะอ่ะเนี่ยกดล็อกกดปลดล็อกนะกดล็อก เนี่ยหมดละไม่มีแรงละไม่มีแรงจะล็อกละโอ้โหกดล็อกก็ไม่ล็อกปลดล็อกก็ไม่ล็อกโอ้แน่ไม่ต้องไปเสียตังค์แพงนะเดี๋ยวนี้บอกให้ว่าติดตั้งยังไงเนี่ยไอตัวเนี้ยครับเป็นแบบตรงรุ่นจุดยึดเนี่ยมันจะเป็นจุดยึดน็อตเดิมที่เขามีอยู่แล้วเราไม่ต้องไปเจาะให้มันเสียเรื่องเสียราวนะโอ้เสียรถหมดเลยแล้วไปทำมานี่โคตรปวดหัวเลยเวลาเราเปิดฝาท้ายกระบะเนี่ยไอตรงเนี้ยมันจะง้างได้เห็นป่ะอ่ะและไอตัวไฟฟ้าเนี่ยเห็นป่ะติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยใส่น็อต2ตัวที่เดิมเลยไม่ต้องไปเจาะเดี๋ยวพอกดล็อกปุ๊บเนี่ยไอตัวลิ้นเนี่ยมันจะมาค้ำตัวนี้วัยรุ่นดูนะ เห็นไหมพอมันมาค้ำลิ้นตรงนี้ปุ๊บไงมันก็ง้างไม่ลงไงแต่ปัญหาคือมันเสียตังค์มาแล้วมันได้ของไม่ดีมาไงโอ้โหโคตรแพงเลยเอากดปลดล็อก อ่ะโอ้โหใครไปติดมาแล้วแล้วตัวนี้มีปัญหานะผมแนะนำเลยไม่ต้องไปหาใครอะจัดเองได้เลยนะอ่ะล็อกอีกทีนึงอ่ะเป็นไงง้างไม่ได้พอกดปลดล็อกไงเนี่ยโอ้โหเปิดโคตรง่ายเลยโอ้แล้วทำโคตรง่ายนะมันมีแค่ขั้วบวกขั้วลบแค่นั้นเองเราแค่เดินสายไฟใครทำไม่เป็นนะกดติดตามไว้เลยเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีทำให้นะถ้าชอบเรื่องรถแบบนี้นะตัวนี้ support ISUZU ตั้งแต่ปี 2020 ถึงปัจจุบันรองรับ Toyota REVO ตั้งแต่ 2015 จนถึงปัจจุบันนะจัดไปวัยรุ่นตะกร้าตรงนี้ลองกดเข้าไปดูราคาคุณว้าวแน่นอน